One, two, three, four.
ซีรีส์ 500 ครับผม
ชัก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 
เอาไม่เปิดกระจกครับคันนี้
ชัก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 
รถ ไปเลยไปเลย เลยเลยเหยียบไปเลย
เฮ้ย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 
เดี๋ยวมาดูการเทดินครับว่าช่างดำกำลังดับครับผม
ด้านหลังอย่ายอมแพ้ด้านหน้านะจ๊ะ
เอาไหมครับดับ น่าจะอืดแล้วคันนี้ เอาเราก็เหยียบไปเลยครับผม เอาครับ ไหวไหมครับหนักดินด้วย นะครับเอาครับ นะครับ ไม่รู้ว่าถอยไปหรือเปล่า เพราะว่าหนักดินด้วยคันนี้เนี่ยเต็มรถเลยคันนี้เต็มกล่องเลย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับวันนี้เดี๋ยวผมน้องต้นน้ำพัทลุงวัยรุ่นสร้างตัวครับ วันนี้น้องต้นน้ำจะพามาดูรถดั้มครับ อีซูซุอันนี้เป็น FRR อันนี้ MPR นู้ก็ฮีโน่ครับ โอ้โหชนหินมาเลยครับผมหนุนคันนู้ก็มาแล้วหนู กี่เที่ยวเนาะ เจอแล้วครับอยู่นี่นี่เอง ฮะ นี่ครับ FRR ฮีโน่ เดี๋ยวไปขอถ่ายคลิปก่อน ไม่รู้เขาให้ถ่ายไหม นะครับ คันนี้ นี่จะเป็นฮีโน่ครับ นี่ ไม่รู้เขาให้ถ่ายไหม ครับ ตอนนี้ก็ MPR ออกก่อนนะ เอา ครับผม แล้วก็ ให้ เห็นว่าเขาเขียนว่าสี่พี่น้องครับผมเฮ้ยใช่สี่พี่น้องน่าจะเป็นทีมงานหรือเปล่า อันนี้ FRR นะครับ ตอนนี้ก็ใช้เป็นคูโบต้า อะไรลืมละ อะไรนะเรียก M อะไรไม่รู้ครับ อีซูซุ2ฮีโน่1นะครับ ใช้เป็น คูโบต้า อะไรไม่รู้เดี๋ยว เป็นการ ผมน่าจะทำบ้านนะผม เป็นการผมทำบ้าน นะครับ นะ ตอนนี้เป็น โอ้70แรงครับผม70 7040แรง ใช้เป็นคูโบต้า70แรงครับผม เอามาแล้ว นี่ เมื่อกี้จี้ตูดผมมาคันนี้ผมที่ขับ2ล้อมาคันนี้จี้ตูดผมมาพอดีครับผม นี่ ไม่รู้ทีมงานอะไรครับวันนี้ผมไม่รู้นะ ครับ สี่พี่น้องครับ ตอนนี้รถไถกำลัง ทำทางครับ น่าจะเป็นหน้าดินนะผม ทำที่ก่อสร้างครับไม่รู้จะสร้างอะไรตรงนี้ ตรงนี้ก็ เหลือฮีโน่คันหนึ่งครับ ฮีโน่ เราจะเป็นฮีโน่ต่อครับผม แต่นานทีก็ได้ดูรถดำครับผม รถดำก็ไม่ได้ดูนะช่วงนี้เพราะว่า มันไม่ค่อยมีงานครับ แล้วงานมันก็เงียบด้วยช่วงนี้ นะไม่ค่อยมีงานแต่ช่วงนี้อาจจะมีงานนิดนึง นะครับ มาชมรถดำครับอีซูซุคันหนึ่งเทแล้ว น่าจะเอาอีกเที่ยวหรือเปล่าไม่รู้ เอาน่าจะมาได้แล้วผม ไหนอะคนขับไปไหนละ อ๋อ น่าจะเป็นคันนี้ครับ เอาเลย นี่ครับที่จี้ตูดมาเมื่อกี้ครับคันนี้แหละครับ <laughs> ตกใจหมดครับนึกว่ารถอะไร โอ้ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าจะติดลมหรือไม่ครับ รอชมช็อตครับผม นี่ครับคันนี้จี้ตูดผมครับ <laughs> ตกใจครับผมตกใจ เอาถอยครับผม โอ้ครับ5ซีรีส์500ครับผม ไม่เปิดกระจกเหรอคันนี้ โอ้ ไปเลยไปเลย เลยเลยเหยียบไปเลย เดี๋ยวมาดูการเทดินนะว่าจะดันเอาดับครับผม เอาไหมครับดับ น่าจะอืดแล้วคันนี้ เอาเราก็เหยียบไปเลยครับผม เอาครับ ไหวไหมครับหนักดินด้วย นะครับเอาครับ นะครับ ไม่รู้ว่าถอยไปหรือเปล่า เพราะว่าหนักดินด้วยครับคันนี้เนี่ยเต็มรถเลยคันนี้เต็มกล่องเลย อ๋อเหยียบเลยครับเหยีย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 บ ไม่ไปครับผมหนักดินด้วยครับถอยไม่ขึ้นนะครับ อ๋อแค่นี้ครับไม่ไหวครับเพราะดินมันหนักครับ คันนี้ครับ นี่เลขสวยครับ7899ครับคันนี้ น่าจะเป็นชื่อทีมงานนะผม โอ้ เอาสักครึ่งครับแล้วเราถ้าเราจะเอาดินน้อยๆเนี่ยเราต้องเทก่อนนะนี่ก็เทคนิคก็ดีครับผม ก็แถวพัทลุงผมแถวบ้านผมก็รถดำก็มี คนรู้จักคันหนึ่งนะเป็นเสียต้อยเป็นคันนี้แต่ว่า ไม่ได้ถ่ายไม่ได้เจอแกที ไม่ได้เจอเลยนะครับ ครับ เฮ้ยครับ นะครับผม โอ้คันนี้จะอืดหน่อย ครับ เอาไหมครับผมก็ได้ก็ต้องใส่ครับ โอ้โห โอ้ อาจจะพอครับผมน่าจะแค่นี้แหละ เนี่ย นานๆให้ดูรถดำครับผมดูรถไถเยอะแล้ว ครับรถดำพัทลุงถ้าเหมือนของภาคใต้เนี่ยเขาจะไม่เน้นพวก สีม่วงครับจะมีสีขาวทั้งนั้นเลยแล้วก็เป็นกระทะล้อสีขาวแต่บางคันเขาจะไม่ค่อยทำ มันไม่ค่อยทำนะครับ บางคุณหลังคาเรียบร้อยคันนี้ ไม่รู้ทีมงานอะไร ไปแล้วครับผม ไม่รู้เขาไปเอาอีกเที่ยวอีกเปล่า น่าจะไม่แล้ว ไปแล้ว บังคุณขาดครับคันนี้ ไปแล้ว มาถ่ายบนรถก่อนนะผม ฝนลงเม็ด โอ้ย หนอมาตกอะไรวันนี้เนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวผมต้องถ่ายบนรถ <laughs> อีซูซุครับผม โอ้ย มาตกอะไรวันนี้เนี่ย เดี๋ยวให้ฝนหลายปลอยก่อนนะ โอ้ย ตาย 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 เฮ้ย ตายสิ มาตกอะไรวันนี้เนี่ย โอ้ เดี๋ยว ลองล้อผมนู่น หลบภัยก่อนนะทุกคน ตายแล้ว